ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายเสรี สุวรรณภานนท์ สมาชิกรัฐสภา ต้อง ขอเรียนในส่วนที่ทางองค์กร ไอลอนะครับได้เสนอ ร่าง รัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ หรือจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็ต้องเรียนด้วยความเคารพว่า ข้อเสนอดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับ จะบอกใช้ถ้อยคำว่ามาจาก เป็นของประชาชน นะครับก็เรียกได้ นะครับเพราะว่าประชาชนลงชื่อมา แต่ก่อนที่จะกราบเรียนรายละเอียดเนี่ยนะครับก็ ต้องบอกว่าด้วยความเคารพท่านอาจารย์จรนะครับ เพราะอาจารย์จรท่านก็เคยเป็น สมาชิกวุฒิสภาอยู่รุ่นเดียวกันมาก่อน ความตั้งใจเจตนาที่ดีของท่าน ก็ทำเพื่อพี่น้องประชาชนมาตลอดเช่นเดียวกัน แต่มันก็เป็นประเด็นสำคัญนะฮะ ถ้าหากว่าในส่วนของไอลอเองเนี่ยนะครับ ได้ ทำหน้าที่ ตามที่ได้กำหนดเป็นชื่อโครงการไว้ ว่าเป็นโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชน ถ้าทำไปตามปกติ หน้าที่ที่เคยทำมาก่อน ผมว่าก็คงไม่มีปัญหาอะไร แต่สิ่งที่ ไอลอได้ทำ แล้วรับเงินจากต่างประเทศมา ถ้าบอกว่าเป็นเรื่องเหลวไหลเป็นเรื่องเล็ก ก็คิดได้ แต่ถ้ามองว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ ก็คิดอีกเหมือนกัน ท่านประธานครับ ผมว่าทุกคนเนี่ยรักประเทศเหมือนกันนะฮะ การที่เราจะจัดทำรัฐธรรมนูญจะแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ แล้วมีพี่น้องประชาชน ออกมาแบ่งฝักแบ่งฝ่าย แล้วก็เสนอ ความคิดเห็น ออกเป็น หลายส่วน เห็นด้วยคัดค้าน มันทำให้เห็นถึงบรรยากาศของความแตกแยก ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น ถ้าหากว่าเราจะมีรัฐธรรมนูญใหม่สักฉบับหนึ่ง หรือจะแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแล้วให้ประชาชนเนี่ยนะครับมาต่อสู้กันเองอยู่ อย่างที่ปรากฏเหตุการณ์อยู่เนี่ยนะครับ มันไม่เป็นเรื่องดีกับใครเลยครับท่านประธาน แล้วพอเวลาเกิด การ ปะทะกันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะจากประชาชนด้วยกัน หรือว่าแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ของ รัฐเจ้าหน้าที่บ้านเมือง กับประชาชน ก็ล้วนไม่เป็นผลดี บางทีเนี่ยนะครับท่านประธานครับ เราเข้าใจว่าในส่วนความเป็นสมาชิกรัฐสภาเนี่ย นะข้อสำคัญก็คือด้วยเฉพาะอย่างยิ่ง มาจากการเลือกตั้งมาจากพี่น้องประชาชน ก็ให้ความสำคัญไปที่พี่น้องประชาชน เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเราก็ห่วงใยพี่น้องประชาชน ไม่อยากให้บาดเจ็บ ไม่อยากให้เกิดความรุนแรง แต่ในความเป็นสมาชิกรัฐสภาเนี่ยนะครับ ผมว่าเราต้อง ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ผมก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะครับ มีความรับผิดชอบไม่อยากเห็นอะไรที่มันรุนแรง ไอเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ถ้ามันเกิดจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็คงไม่เกิด แต่เหตุการณ์บางทีมันก็เกิดขึ้นจากสถานการณ์ นะครับ เจ้าหน้าที่เองผมก็เห็นใจครับท่านประธาน ก็บาดเจ็บเหมือนกัน นะฮะผู้ชุมนุมก็อยากจะต้องแสดง ข้อเรียกร้อง ให้ความสำคัญ นะก็ต้อง แสดง เหมือนกับ ทำให้ เหตุการณ์มีความน่าสนใจก็ต้องลุกคืบไป เจ้าหน้าที่มีหน้าที่ก็ต้องป้องกัน นี่แหละครับมันก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้น นะ บางทีก็เลย อาจจะมีพวกรุนแรง hardcore บ้าง แต่ก็ไม่ใช่ทุกคน พวกนี้บางทีก็ไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ ก็มี เจ้าหน้าที่ก็บาดเจ็บประชาชนก็บาดเจ็บ นะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ เราจะพิจารณาหรือจัดให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ไม่ควรให้สิ่งเหล่านี้มันเกิด ท่านประธานครับในส่วนของร่างไอลอเนี่ยนะครับ คุณยิ่งชีพผมก็ติดตามงานท่านมาตลอด นะครับท่านก็แสดง ความสำคัญของประชาชน ให้ความสนใจช่วยเหลือประชาชนมาตลอด นะครับ ข้อเสนอที่บอกเป็นความฝันเนี่ยนะครับ ผมว่าตอนนี้มันชีวิตจริงนะฮะมันไม่ใช่ความฝัน ข้อเสนอความฝัน5ข้อ ผมว่านี่มันคือชีวิตจริง5ข้อ และแต่ละข้อที่เสนอมาเนี่ยนะครับมันก็มาจากกระบวนการเนี่ยนะครับ ที่หลายฝ่าย เห็นพ้องต้องกันในช่วงเวลาหนึ่ง แล้วก็เขียนไปในรัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน มันเป็นความเหมาะสมของแต่ละช่วงเวลาครับรัฐธรรมนูญที่ออกมาเนี่ยนะครับเพราะเรามีรัฐธรรมนูญฉบับหลายฉบับเหลือเกิน นะครับ มันเหมาะกับเวลานั้นแต่มันอาจจะไม่เหมาะกับเวลานี้ เพราะเวลานี้คนอาจจะมีความคิดเปลี่ยนเหตุการณ์เปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นได้ แต่ในช่วงเวลานั้นมันเกิดขึ้น รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับถูกสร้างมาในช่วงเวลาที่วิกฤต ประเทศมีปัญหา ประชาชนแตกแยก รูปแบบรัฐธรรมนูญก็เกิดมาแบบหนึ่ง นะครับผมว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับไม่ใช่อยากจะเปลี่ยนเป็นเรื่องใหม่แล้วเป็นความฝันต้องเอาความจริงครับตอนนี้ นะครับก็เสนอมา5ข้อดังกล่าวเป็นเรื่องธรรมดาครับ ที่ใครก็ตามถ้าไม่อยากได้ของเก่าก็อยากได้ของแบบนี้ก็วนไปเวียนมาอยู่นี้แหละครับรัฐธรรมนูญบ้านเราเป็นอย่างนี้ แต่สิ่งที่ท่านอาจารย์จรได้กรุณาให้ ตอบในที่ประชุมสักครู่ท่านประธาน ท่านเสนอร่างรัฐธรรมนูญมาเนี่ยนะครับแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาเนี่ย แล้วก็แก้ไขทุกเรื่อง สมาชิกรัฐสภาก็เป็นห่วงครับ ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับมีการแสดงออกในทางสาธารณะเนี่ย มีการจาบจ้วงสถาบัน นะครับมีการต้องการจะปฏิรูปสถาบัน มีรายละเอียด10ข้อ ใครๆเห็นก็ต้องกังวลใจว่าเป็นเรื่องล้มล้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาในสมาชิกรัฐสภาเขาจึงเสนอ2ร่างที่มีสสล มีความชัดเจนว่าไม่แตะหมวด1หมวด2แต่ในส่วนร่างของไอลอเองเนี่ยนะครับ เสนอมาไปในแนวทางที่แก้ไขได้ทั้งหมด ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับ เราต้องคำนึงว่าคนที่มาแสดงความเห็นนั้นไม่ใช่กลุ่มเดียวครับ อีกกลุ่มหนึ่งเขาก็มาแสดงออกเหมือนกันตอนนี้ เขาต้องการปกป้องสถาบันเหมือนกัน ไม่ต้องการที่จะไปใส่รายละเอียดแก้ไขเรื่องเหล่านี้ เพราะฉะนั้นความเป็นสมาชิกรัฐสภาต้องพิจารณาสองด้านครับ จะไปบอกว่าเอาของไอลออย่างเดียวไอลอเป็นร่างของประชาชนและอีกฝ่ายหนึ่งครับเขาก็เป็นประชาชนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมว่าคำตอบ ว่าถ้าบอกว่าถ้าจะแก้แล้วเนี่ยนะครับทั้งสอง ทั้งหมดหนึ่งหมวดสองแก้ได้นะครับ ผมคนหนึ่งผมก็รับไม่ได้ครับ ทั้งที่อยากจะรับแต่ก็รับไม่ได้ อย่างน้อยสุดผมก็ไม่ไว้ใจครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะอย่างน้อย อย่างที่ว่านี้เนี่ยนะครับก็คือเราเคารพต้องการปกป้องสถาบัน เราไม่ได้โยนนะครับว่ากลายเป็นเรื่องว่าเอาสถาบันมาอ้างไม่ใช่ครับ เพราะสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ในส่วนของตัวแทนของทางไอลอเองมาแถลงต่อที่ประชุมนะครับ ฟังแล้วดูดีครับ แต่เวลาพฤติกรรมไปแสดงข้างนอก เวทีต่างๆเนี่ยนะครับตัวแทนของไอลอก็พูดชัดเจนครับ นะครับเพราะนั้นผมติดตามเรื่องเหล่านี้มาตลอด ไม่ใช่เอาแค่6ข้อที่ท่านเสนอแต่ข้างนอกนะครับสภาเวลาไอลอแสดงออกนะครับรุนแรง นะครับแล้วก็ยังต้องการปฏิรูปสถาบัน นะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงนะท่านประธาน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าจะ ใส่ในรายละเอียดแล้วเนี่ย นะครับท่านดูนะครับเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ทางท่านสสกรณิตพูดได้ชัดครับท่านประธานขออนุญาตเอ่ยนาม ไอลอเนี่ยนะครับ รับเงินจากต่างชาติ นะครับ แล้วท่านก็ยอมรับจริง เพราะฉะนั้นการรับเงินดังกล่าวเนี่ยนะครับถ้ารับเป็นเรื่องธรรมดาทั่วไปมาใช้จ่ายในการดูแลประชาชนดูแลสังคมทำกิจกรรมพัฒนาประเทศ รับไปเถอะครับ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่รับมาแล้วเนี่ยนะครับมันก็ถูกคนเนี่ยเขาไม่ไว้ใจ ว่าเอ๊ะรับมาแล้วเนี่ยนะครับถึงแม้ท่านจะเจตนาบริสุทธิ์ผุดผ่องหรือเจตนาดีอย่างไรก็ตาม แต่ท่านเข้ามายุ่งเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศแล้ว ข้อเสนอเนี่ยนะครับของทาง ไอลอเนี่ยนะครับ ถ้าดูแต่ละรายแต่เรื่องแต่ละมาตราเนี่ยนะครับ ท่านดูในหลักการนะครับ ท่านยกเลิกเรื่องอะไรยกเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ ยกเลิกการแต่งตั้งของศาลแต่งตั้งศาลรัฐธรรมนูญ นะครับยกเลิกการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี ยกเลิกองค์กรสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับ แล้วก็ยกเลิกสวไปแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีแล้วก็อีกหลายเรื่องเนี่ยนะครับตั้งแต่หลักการที่1ถึง11เกี่ยวกับบ้านเมืองประเทศไทยทั้งนั้นเลยฮะ เกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศทั้งนั้น ผมอาจจะเป็นคนรุ่นเก่าครับ ก็เกิดมาเนี่ยนะครับก็ผ่านเหตุการณ์บ้านเมืองมาเยอะแยะเหมือนกัน เพราะฉะนั้น องค์กรที่ให้เงินไอลอมาเนี่ยครับถ้าเป็นองค์กรทั่วไปเนี่ยนะครับผมว่าไม่เป็นไรท่านประธานครับ แต่ปรากฏว่าเป็นองค์กรที่เคยทำสร้างความเสียหายให้กับประเทศไทยมาแล้ว นะครับ มิสเตอร์จอร์จอะไรนะครับ ผมไม่อยากเอ่ยชื่อนามสกุลเขา ให้รู้ว่าเป็นคนคนเดียวกัน ถ้าหากว่าท่านประธานจำได้นะครับ ท่านประธานเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ช่วงประมาณปีพ.ศ. 2540 41ท่านประธานเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ประเทศไทยเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งครับ ถูกแทรกแซงค่าเงินบาทครับ ท่านประธานต้องแก้ไขปัญหาให้ทั้งประเทศนะครับ ความเดือดร้อนขององค์กรเหล่านี้แหละครับ ที่มันสร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศไทยในช่วงปี 40 ที่ผ่านมา นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะท่านไปรับเงินพวกนี้มาเนี่ยนะครับ เขาก็มองดูแล้วว่าไม่ดีแล้ว แล้วองค์กรนี้เนี่ยครับก็ไปแทรกแซงตั้งหลายประเทศเดือดร้อนกันไปตั้งทั่วโลก แล้วเรารับเงินเขามาแล้วเราบอกว่าเราสุจริตใจ เรารับเงินมาแล้วเนี่ยไม่เกี่ยวการเมืองก็ข้อเสนอของท่านเนี่ยครับ11ข้อแทนที่จะเป็นเรื่องของการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนแต่กลายเป็นเรื่องความมั่นคงของประเทศทั้งนั้น นะครับแล้วจะให้เราไว้ใจได้ยังไง แล้วจะให้เราไปรับร่างตรงนี้ได้ยังไงถ้าท่านไปทำหน้าที่ปกติของท่านนะครับรับเงินมาแล้วเนี่ยไปดูแลสังคมไปดูแลสิทธิเสรีภาพของประชาชน นะครับผมไม่ห่วงเลยครับผมสนับสนุนเต็มที่ นะครับ แต่ด้วยความเคารพครับ ท่านอ้างว่าการลงชื่อเนี่ยนะครับมาแสนกว่าคนเนี่ย ผมเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ iLaw นะครับ ผมไปดูละเอียด ทุกเรื่องทุกราวที่ท่านทำอะไรมานะครับ ก็ปรากฏว่าท่านก็ มีกระบวนการนะครับของการที่จะให้ประชาชนมาลงชื่อสนับสนุน ร่างรัฐธรรมนูญของท่าน ท่านทำเป็นระบบเลยครับอยู่ใน iLaw นะครับอยู่ในเว็บไซต์ iLaw ใครก็ตามสนับสนุนร่างครับให้ลงชื่อครับนี่ครับผมถ่ายมาให้ดูด้วย ให้ลงชื่อไปเลยครับว่าจะสนับสนุนร่าง iLaw แล้วก็ระบุเลยครับแสนกว่าคน ผมมีคำถามเหมือนกันท่านประธานครับ ว่ารายชื่อที่ท่านนำมาเสนอเนี่ยนะครับมันตรงกับยอดนี้เนี่ย รายชื่อดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับที่ลงชื่อสนับสนุนบอกเป็นร่างประชาชนเนี่ย เขามาลงชื่อต่อหน้าท่านหรือเปล่า ถ้าลงชื่อต่อหน้าท่านนะครับอีกส่วนหนึ่งอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับมันจำนวนต้องมากกว่านี้ แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าแสนกว่าชื่อที่ท่านหยิบมาประกอบว่าเป็นร่างของประชาชนนะครับเป็นการสมัครลงชื่อในอินเทอร์เน็ตครับ ผมไม่รู้อาจจะมีบางส่วนท่านไปตั้งโต๊ะ นะครับบางส่วนก็ลงในอินเทอร์เน็ต การลงอินเทอร์เน็ตใครลงก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมถึงได้บอกว่าถ้าอ้างคำว่าประชาชนนะครับ คนทั้งประเทศเนี่ยนะครับ เขาก็รู้สึกครับ ว่าคนส่วนใหญ่เขาก็ไม่เห็นด้วยก็มีเยอะครับ ดังนั้นครับท่านประธานครับ ผมกราบเรียนว่า ในส่วนของร่างที่ไอลอเสนอมานั้นเนี่ยนะครับ เป็นความไม่ไว้วางใจ ผมรักสถาบัน ผมก็ห่วง ว่าถ้าหากว่าไปตั้งบุคคลมาแล้วยิ่งท่านเสนอเนี่ยนะครับว่าให้เป็นสสรที่ ไม่จำกัดใครก็ได้มาเป็นได้หมดคุณสมบัติไม่คำนึง นะครับ เป็นได้ทุกคนทุกอย่างคนผิดกฎหมายทำอะไรไม่ถูกต้องมาเป็นได้หมด นะครับ แล้วเกิดข้อเรียกร้องลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้น มันทำให้พวกเราเนี่ยนะครับ กังวลใจครับ ว่าถ้ารับร่างนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยว สมาชิกเราเนี่ยครับจะให้รายละเอียด นะครับผมยังไม่อยากจะพูดซ้ำเดี๋ยวท่านคำนูน สิทธิสมานเนี่ยนะครับ จะพูดต่อว่า ความ บทบัญญัติที่ท่านเสนอมานั้นนี่ครับมันมีปัญหารายละเอียดอะไร ซึ่งบริสุทธิ์ใจครับ ไม่มี ความรู้สึกอคติใดๆทั้งสิ้นพูดโดยประโยชน์ของพี่น้องประชาชน แต่ผมไม่อยากให้ใช้คำว่าร่างประชาชนร่างประชาชนจนคนทั้งประเทศเนี่ยนะครับ เขาเข้าใจผิดว่ารัฐสภาไม่เอาร่างของประชาชน ไม่ใช่นะครับ เราพูดด้วยเหตุผลว่าเราไม่รับเนี่ยนะครับ เพราะว่าร่างที่ท่านเสนอมานั้น ทำให้ประเทศเสียหายครับ ประชาชน ส่วนใหญ่ของประเทศ นะครับ ก็จะได้รับผลกระทบตามมา ไม่ใช่ว่าเราปฏิเสธประชาชนนะครับ อย่าไปใช้ถ้อยคำนี้เพราะใช้ถ้อยคำนี้นะครับเราเหมือนเราไม่เอาประชาชนไม่ให้ความสำคัญประชาชนไม่ใช่นะครับ เราให้ความสำคัญประชาชนเสมอแต่ในขณะที่เราไม่เอาคือเราปกป้องผลประโยชน์ของชาติ ผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ เราถึงไม่ได้รับไม่ยอมที่รับร่างไอลอฉบับนี้ครับขอบคุณนะท่านประธานครับ